ลุง
มาหาคุณยาย มาบ้านหาคุณยายเด้อพี่น้อง
ถู ถูอีแหละวะ แหละเอ้ย ถ้าอาตั้มเด้ อาตั้มเด้ อาตั้ม อาตั้มเอ้ย
บ้านคุณยาย
เจ้า มาหายายนะป้า ไปกันอยู่หั่นแล้ว
ไปกับไผ ไปกับไผ
ให้น้องๆ พาไปทางเบิ่งเขาว่าคันเขาพาเขาไปทุกคนสิพาไป
เอาบ่
ตาคือว่ามันบ่เห็นหนหง โอ้ย
ตาไปนุ่งซื้ออันเนื้ออันนั้นมาให้กิน
ซื้อมาจากซื้อมาเนี่ยกวาดตำตากะไหลอยู่นี่
แม่เวลาเขาไปอันนั้นนะแม่ เวลาเขาเอายามาให้ก่อนนะ เขาเอายาให้แดงๆ อันนั้นนะ ยา
ยาวิตามินบำรุงบ่
ยาบำรุงสายตานะ คนกินผู้เทื่อแล้วไปหมอ
มายามยาย โอ้ ซุ่ม ซุ่มงมไก่ยายเด้อพี่น้อง
แหละเอ้ย แหละเอ้ย ใช้บักอ้ายดิ บักอ้ายดิ
บ้านไปเพิ่น เอาสลีกับหมากสลินไปให้เพิ่นต้ม